สวัสดีครับ วันนี้ช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็จะมารีวิวนะครับหม้อหุงข้าวชาร์ปอุ่นทิพย์นะครับ อาการก็คือกดปุ่มไปที่หุงแล้ว ไฟ สถานะไม่เปลี่ยนไปที่หุงนะครับ แล้วก็กดหุงไม่ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดู กันนะครับว่าจุดเสียคืออะไรนะครับ นี่นะครับเรากดแล้วปกติหลอดไฟตัวนี้เขาต้องดับแล้วก็มาตัวนี้ก็จะติดแทนนะครับผม แต่ตัวนี้นิ่งเลยนะครับ ได้ยินเสียงสวิตช์ทำงานแต่ว่า ไฟไม่วิ่งมาตำแหน่งหุงนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า <coughs> อะไรเสียตรงไหนนะครับผมก็อันดับแรกก็ปิด ถอดปลั๊กก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ อันตรายถึงชีวิตนะครับ โอเคนะครับ ก็เปิดฝาข้างใต้นะครับผม ก็ตัวนี้มีน็อตแค่ตัวเดียวนะครับ เป็นหม้ออุ่นทิพย์ขันแค่ตัวเดียว อยู่รอบเลย ขันแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ วิธีถอดนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปถอดนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายดิน ไม่ได้เกี่ยวกับตัวฝาที่เราจะเปิดนะครับ เราขันแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ เอาปากแบนงัดออกได้เลยนะครับ นี่นะครับ แค่ตัวเดียว ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ โอเคนะครับ ก็เราเปิดออกมาแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับผมตัวนี้ เราก็จะเห็นสวิตช์นะครับตัวนี้นะครับที่ทำหน้าที่ ตัดสถานะจากอุ่นให้เป็นหุงนะครับ ตัวนี้ก็ คือตัวนี้เสียนั่นเองนะครับผมเราก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นไปได้ควรเอาของแท้นะครับ ของยี่ห้ออมรอนก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันอยู่กับความร้อนนะครับผม ถ้าเราเอาทั่วไปมาใส่มันก็อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ สั่งของแท้บริษัทก็ได้นะครับ ตอนนี้เราได้เตรียมไว้แล้วนะครับสวิตช์ เขาก็จะมีเป็นลักษณะนี้นะครับ จะเป็นไมโครสวิตช์นะครับ เขาจะใช้งานแค่2ขานะครับ เขาจะใช้งานแค่2ขา ก็คือขา common นะครับ แล้วก็ขา NC นะครับ ก็คือ สภาวะปกติสวิตช์ตัวนี้นะครับ ก็คือการต่อใช้งานก็คือมันจะเชื่อมต่อกันอยู่เลยนะครับเขาเรียกว่า NC นะครับ พอเรากดสวิตช์ปุ๊บมันก็เปลี่ยนสภาวะเป็น NO นะครับผมแต่ตัวนี้เราใช้ชุดหน้า Contact NC นะครับ ถ้าเราไปซื้อมามี3ขานะครับ ตัวเดิมมันจะมี2ขา เวลาเราไปซื้อมาเราได้3ขามานะครับ วิธีดูนะครับ ก็คือ มันจะมีสัญลักษณ์ที่ตัวนะครับ สัญลักษณ์ที่ตัวนะครับ นี่นะครับ มันจะเขียนว่า COM COM ก็เป็นขาที่อยู่ห่างกว่าเพื่อนนะครับ เป็นขาคม ตัวนี้เป็นขาหลักอยู่แล้วที่เราต้องใช้งานนะครับ เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ เป็นขาคมนะครับ เต็มๆก็คือ common นะครับ common ก็คือขาร่วม นะครับ ขาไฟร่วม ตัวนี้เราจะใช้ NC นะครับ ถ้าเราซื้อได้ตัว3ขามานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ3ขาให้เราใช้ขาคมกับ ขา NC เหมือนกันนะครับ ขา NC เขาจะอยู่ขาริม นะครับ ก็คือเราใช้คู่นี้นะครับ คู่นี้เราไม่ต้องใช้งานนะครับ ได้มาแล้วเราก็ทำการใส่เข้าไปเลยนะครับ หางปลาเสียบยังไงก็ได้นะครับ ไม่มีขั้วนะครับ เราจะสลับกันก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ใส่เข้าไปตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็ขันน็อตกลับเข้าไปนะครับ เพราะตัวนี้หลอดไฟไม่เปลี่ยนสถานะ เพราะว่าตัวนี้หน้าสัมผัสเขาไม่เปลี่ยนสถานะให้นั่นเองนะครับหน้าสัมผัสด้านใน หน้าสัมผัสด้านในตัวเดิมอาจจะเสียแล้วนะครับ ก็เพราะ เนื่องด้วยจากการใช้งานนะครับ ก็เสื่อมไปตามอายุ นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเทสกันนะครับ นี่นะครับ พอเราเปลี่ยนปุ๊บก็ใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ภายใน 5 นาทีก็ซ่อมเสร็จนะครับ กรณีซ่อมให้ลูกค้านะครับ หลังจาก ซ่อมแล้ว ควรที่จะหุงข้าวจริงๆนะครับ ก่อนที่จะส่งลูกค้านะครับ เพราะว่า เราจะได้รู้ว่า มีอาการอื่นเสียด้วยหรือเปล่า อาจจะเป็นข้าวสุกหรือข้าวดิบ ตามมาด้วยหรือเปล่านะครับ เราควรหุงข้าวจริงๆก่อนนำส่งลูกค้านะครับ โอเคนะครับผมสำหรับทริปนี้นะครับทริป เปลี่ยนสวิตช์ ไมโครสวิตช์หม้อหุงข้าวนะครับผม ก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมถ้ามีอะไรใหม่ๆแล้วก็จะมารีวิวกันทางช่องนี้ครับขอขอบคุณครับ